สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการคิวบินนะครับ และอยู่ใน Game Teles Runners เถื่อนกับ คุณแบงค์ครับ ใช่ไหมแบงค์
อืม
ใช่ มา ตอนนี้ก็ได้เริ่มกันเลยนะครับ ผมก็ชอบสายตอนนี้ถ้าไม่ถาม ไม่ต้องถามมากครับ โอ๊ย เจ็บ fail อีก อ้าว เฮ้ยทำไมไปไม่ได้ อ้าว อ่ะครับวิ่งครับ เมื่อกี้ fail ครับ ความเก่งของผมมิดได้ตลอด ตายเมื่อไหร่ไปดูแบงค์กัน พูดแบบนี้ไม่ได้หมายถึงจะตายนะครับ หมายถึง แบงค์เดี๋ยวนี้มันอะไรอัปเดตใหม่แล้วใช่ปะ
อืม
อ๋อก็ได้มีการอัปเดตใหม่นะครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ แบงค์เพิ่งมาเตือนนะครับไม่ได้เตือนครับผมไม่รู้ครับแบงค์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  แบงค์แล้วแบงค์แล้วแบงค์ โอ้ย
อะไรจะพูดอะไร
เมื่อยปากอะ <laughs> เมื่อยปากพูดเยอะวันเนี้ย โอ้ย
ชนชนชน
ชนวันนี้ก็แบงค์แล้วก็แบงค์แล้วก็แบงค์ก็ต้องไป โอ้ย เว็บมีอยู่ใต้ล่างครับ เว็บสมัครกับเว็บดาวน์โหลดครับ แบงค์เดี๋ยวส่งมาให้ด้วยนะ
เหรอ เอ้า
<laughs> เดี๋ยวเราเอาไว้ใต้คลิปอะใต้ล่างคลิป ไม่ต้องห่วง มีแบงค์อยู่แล้ว แบงค์เนี่ยส่งมาให้อยู่แล้วรู้ เฮ้ย
ชนชน
ตายแล้วครับ
ชนให้หมด
ตายครับ มาดูแบงค์กันครับ นี่นะครับที่ผมตั้งใจ เนี่ยครับ ความกากของเขาครับ
หืม
ความเก่งครับ
จีจี 1-1ไหม
ได้ part 2เอาไว้ part 2ดีกว่า เดี๋ยว part นี้เอาเล่นแบบนี้ก่อน part 2ค่อย1-1มันดูไม่ค่อยน่าสนุกเลยนะ1-1ด่านพ่อปลาหมึกนะ
ชน เออชน เอามันไม่ตาย
ผมก็เล่นแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ เพิ่งได้เล่น
ไม่เก่งเลยด้วยซ้ำเพิ่งไม่เก่งเลยด้วยซ้
ไอ้แบงค์ ถ่ายไปไม่กี่นาทีเองถ่ายอีกก็ได้นะ
ำเสียงหายเสียงหาย
เสียงใครหาย เสียงใครหาย
หมายถึงว่าเสียงของแบงค์หายไม่ใช่เสียงของไมค์จี
อ๋อ แล้วรู้ได้ไงเสียงหาย เสียงอยู่ โอ้ย โอ้ย <coughs> คอแหบ เอ้ย คอแห้ง คอแหบ <coughs> โอ้ย โอ้แบงค์ตายเลยอ่ะ
เอา
มาดูครับ มาดูกันถ่ายได้กี่นาทีแล้ว2 นาที ถ่ายเทลเนี่ยทำไมมันถ่ายได้ช้าขนาดนี้ เกือบครับ ลิงจอมป่วนเกือบครับ โห เป็นลิง เอา
อ้าว
แพ้เลย แหม เฮ้ยอย่าว่าผมกลางนะครับผมเคยติดอันดับ1ด้วย โอ้ยโหลเลย
เกี่ยว
แล้วเหมือนใครออกไปอ่ะ เฮ้ยไม่มีใครออกเราโหลแล้วนี่ โอ้ย มาเดี๋ยวเริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่กด หัวหน้าห้อง อยากจะเตะมันออกชะมัด คือไอเว็บ Teles Runners ก็ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งให้ดีกว่าครับเพราะว่า เว็บมาหายากอยู่เดี๋ยวเอาไว้สักคลิปหน้าค่อยสอนถ่ายกัน ถ่ายสอนลงTeles Runners ครับ ใครอยากเล่นก็ขอได้ครับ100คลิปมันลงไปทั่วโลกกันเถอะ
เราว่าคงมีคนครับ
โอเคกดัได้เลยครับลูกพี่
คร บ
นั่นแหละเจ๋ง
เฮ้ยมันเหมือนมันได้ยินวีจีเลย
<laughs> จริงเหรอ
ไม่รู้อะ
สื่อสารกันทางจิต โอ้มันลึกกึกยมันลึกกึกกยเพียงเอ้ยว่าบาเวนหมดเลย
โทรจิต
มาพิมพ์ไปด้วยว่า สู้สู้ <laughs> ตอนนี้ผมก็เล่นจอเล็ก ไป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 มาชินเตอร์คราวนี้ไม่ลง fail ครับลงแบบเท่ระเบิด โอ้ยอ้าว fail อีกแล้ว ต้องตามไม่ทันรอด้วย ส่วนชุดพวกนี้ที่เห็นซื้อมาสวยๆนะครับซื้อมาจากเว็บช็อปทั้งนั้นเลย แล้วมันจะทำให้ค่าโกดนะครับ
เขาคงรู้กันหมดแล้วล่ะ
อันนี้ก็เป็นแบงค์แนะนำหมดเลยอะ Teles Runners เนี่ยวิ่งคงเหนื่อยกันน่าดู ดูจากหน้าตาโอ้ย
ไม่มีคนเกลียดแล้ว
เกรดสัก เกรดเร็วชะมัด
แบงค์เก็บเกรด
ใครชนผมนะ
ไปอยู่เนี่ย
ใครชนผมแล้วก็ เดี๋ยวเกรดแล้วครับตอนนี้ครับ ไปครับปีกนกครับ
เอ้า
ใครรู้อุ๊ยโทษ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 เราไม่ได้ตั้งใจเราไม่รู้ว่าเป็นแบงค์นี่นะ
โอ๊ย บีจีชนนั้นทำไมเนี่ย เออเดี๋ยวตาต่อไปเถอะ
เอ้ยเราขอโทษแบงค์เราขอโทษประธานโทษครับท่านแบงค์
นั่น บีจีคนอีกคนนึงไปแล้ว
เอาเหรอ น
เออี่
เพราะเราคนเดียวใช่ไหมเฮ้อ
คนน้ำหน้า
เวรกรรมครับทุกคน เราไม่ได้ตั้งใจแบงค์
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวแบงค์สร้างห้อง
เอ้ย โอ้ย ถ่ายให้ได้สัก10-15 นาที
<laughs>
อ้าวเฮ้ยกลายเป็นโอ้โหกลายเป็นตุ๊กตาเลย พอแพ้ โอ้ย โอ้ เฮ้ยตัวอะไรอยากได้มั่งอะ เอาเฮ้ยชนะอันดับหนึ่งด้วย
ชิโฮชิโฮไงตัวชิโฮ
อ๋อไอตัวที่มันเป็นไอแมวเหรอ
อืม
อ๋อหมิงหมิง แบงค์โลเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเราไม่นึกว่าจะทำแบงค์โลขนาดนี้นี่นะ
เดี๋ยวมาดูตาต่อไป
เฮ้ยหายใจดังมากมาเริ่ม แบงค์กดเป็นคนแรกเลยล่ะ หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนมาเต้นกันเป็นทีมเถอะ
เฮ้ยมีคนใช้เครุด้วย
เออจริง
ชิโร่เคโร่
โอ้ย เราถ่ายได้อีกไม่กี่นาทีนะ เราต้องจบคลิปแล้ว เอารีบกดเซ ผมถ่ายอยู่ ถ่ายคลิป
ไม่ต้องบอกหรอก
มันจะได้ดีใจกันไง
ไม่ต้องหรอก
ผมถ่ายคลิปอยู่ เอาไปประกาศด้วยว่าชื่ออะไร ผมถ่ายคลิปอยู่ ชื่อ
คลิปนี่
ชื่อ <laughs> เอ้ย เอาไว้ที่หลัง โอเคครับ ลงไม่เฟลครับ คราวนี้ครับ ต่อเลยครับ
เดี๋ยวก็เฟล
พูดแบบนี้รู้สึกวังเวงยังไงไม่รู้อะแบงค์ In your head in your head zombie เฮ้อเฟลเลย ตายเลยครับ ทำไมโดนไฟฟ้าไม่เป็นไรเลย ต้องไฟฟ้าแรงสูง
กีตาร์เหรอ
เออ เราตายแล้วเฮ้อ เราตายแล้ว
นี่แล้วนี่ใครเนี่ย
เฮ้อ อ๋อ นี่คือวิญญาณ อ้าว เฮ้ย ใครทำให้เรากลายเป็นกบ
เฮ้ยพีจีกลายเป็นกบ
ช่วยด้วย ตอนนี้กลายเป็นนก นี่ปีกนกก็แสนสวยครับ ไปชนแบงค์เลย ตอนแบงค์เกตเสร็จแล้วอ่ะ ในเมื่อแบงค์เล็งเป้าจะชนเรา เอออ่ะอ่ะแบงค์อยู่ไหน โอ้ย
เอ้า มีคนชนบางแทนอุ้ยอีกแล้วพี่จี
เจอแล้ว เจอแล้วนี่ นี่ ตายใช่ไหม
เออ
เย้ฮู เอาไว้ตาย <laughs> ร้องไห้เลย เป็นไงแบงค์
เดี๋ยวสร้างห้องเดี๋ยว
โอเค แต่คงไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวเสร็จเดี๋ยวมาเล่นต่อเราไม่ได้ออกไปนอกบ้านนะกินในบ้านนี่แหละ ไม่นานหรอกแป๊บเดียว โอเคครับ โอเคครับถ้างั้นผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกับการแพ้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม